สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะวันนี้แม่บ้านไซปรัสไปกินหมูกระทะที่บ้านเพื่อนค่ะ กว่าจะได้ไปนะคะแม่บ้านไซปรัสต้องทำกับข้าวให้สามีกับลูก แล้วต้องไปรับลูกที่โรงเรียนเสร็จก่อน แม่บ้านไซปรัสถึงได้ออกไปค่ะ ไปถึงนะคะจะต้องก่อไฟกันก่อนนะคะ ก็คือเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าไฟจะติดหรือเปล่านะคะ เพื่อนก็เตรียมหมูเตรียมลูกชิ้นค่ะ ก็มีปูอัดด้วยนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ มีกุ้งมีปลาหมึกนะคะ แล้วก็จะมีผักนะคะ ก่อไฟใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอเติมน้ำแดงกินกันก่อนก็แล้วกันค่ะ ดูไฟลุกเหมือนจะติดนะคะ แต่เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ แม่บ้านไซปรัสทำลาบเป็ดค่ะ เอาไปจอยกับเพื่อนนะคะ
ไม่ก็คือว่ามันไม่ติดไงฟ้า ป้าไม่เห็นมันติดเลยก็คือว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มันชื้นนั่นแหละ
ไฟไม่ติดแม่บ้านไซปรัสต้องออกไปซื้อถ่านมาใหม่ค่ะ ตอนนี้เติมถ่านใหม่แล้วนะคะค่ะ ตอนนี้ไฟเริ่มลุกแล้วค่ะ พอไฟลุกนะคะ เราก็ตั้งหม้อกันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปนะคะ
หัวไชเท้า
พนิดาสะใภ้ไซปรัสค่ะ เป็นคนเตรียมอาหารทั้งหมดค่ะ ก็คือคนนี้เขาจะทำอาหารอร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนว่างค่ะ มากินหมูกระทะด้วยกันนะคะ ตอนนี้หมูที่ไซปรัสราคาถูกค่ะ เราต้องกินกันเยอะๆค่ะ การกินหมูกระทะนะคะ เราจะต้องเอาเนื้อเอาปลาหมึกวางทีละชิ้นทีละชิ้นค่ะ วางลงบนเตานะคะ มีเห็ดเข็มทองมีวุ้นเส้นมีไข่ด้วยค่ะ ตอนนี้หมูกระทะเริ่มจะได้กินแล้วค่ะ เริ่มใส่ผักลงไปนะคะ และนี่ก็คือน้ำจิ้มอันแสนอร่อยค่ะ ดูสีสันสวยมากเลยนะคะ
มากินหมูกระทะกันนะคะค่ะเนี่ยค่ะแซ่บมากเลยค่ะอร่อยค่ะ
ที่บ้านของแม่บ้านไซปรัสไม่มีเตาไม่มีกระทะนะคะแบบนี้นะคะ ก็คืออาศัยกินบ้านเพื่อนค่ะ ก็คือนานๆเพื่อนเขาชวนไปทานทีนะคะ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ กินอร่อยมากค่ะ แทบไม่เหลือติดจานเลยนะคะ กินเอากินเอาค่ะ กินเริ่มจะอิ่มแล้วนะคะค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่บ้านไซปรัสขอตัวก่อนนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตาม
หนาวมากค่ะขับมา
ช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
ผิงไฟกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการรับชมค่ะ